สวัสดีครับเพื่อนๆ Kris Food มาแล้วนะครับ วันนี้ต้มซุปเปอร์ขาไก่กันครับ ไม่ได้กินนานแล้วนะครับ ก่อนไปลงมือฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราบ้างนะครับ เหมือนเป็นการช่วยเราซื้อวัตถุดิบนะ ช่วยเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยจัดการกับขาไก่ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มีปีกบนแอบใส่มาด้วยนิดหน่อยครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ ขยำคลุกเคล้าให้ทั่วกันเลยนะครับ เกลือเนี่ยจะช่วยให้พวกเมือกต่างๆหลุดออกไปนะครับ พอขยำเกลือจนทั่วดีแล้วนะครับ ให้เราล้างออกด้วยน้ำสะอาดปกติเนี่ยแหละครับ ประมาณสามน้ำครับ หลังจากที่ล้างแล้วเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยนะครับ ว่าพวกเมือกลื่นๆเนี่ยหายไปจริงๆ ดีกว่าล้างน้ำเปล่ามากๆเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ลวกไก่ของเราทั้งหมดด้วยน้ำร้อนจัดนะครับ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้ไก่ของเราไม่มีกลิ่นคาวเวลาเราไปต้มนะครับ ปล่อยเขาแช่น้ำร้อนไว้อย่างเงี้ยประมาณสามนาทีครับ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำครับ เรามาต้มน้ำกันครับ ใช้เป็นน้ำเปล่านะ ใส่ซุปไก่ก้อนลงไปสักหนึ่งก้อนครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรม เกลือป่น ซอสถั่วเหลือง กระเทียมจีน รากผักชีนะครับ รากผักชีเนี่ยเวลาเราใช้ต้นไปแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้รากคริสก็จะเอามาล้างน้ำให้สะอาดแล้วใส่กล่องใส่ช่องฟรีซไว้นะครับ หน้าตาเขาก็จะออกมาดูเหมือนเพิ่งตัดมาใหม่ๆเลย ตามด้วยขาไก่ที่เราลวกแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยระวังกระเด็นนะครับ น้ำมันร้อน เรียบร้อยครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ปิดฝาเผยอเผยอไว้นะครับ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าตีนไก่ของเราจะนุ่มใช้ได้ครับ ระหว่างทางเนี่ยก็เปิดมาเช็คบ้างเป็นระยะระยะนะครับ ถ้ามีฟองมีไขมันอะไรก็ช้อนออกได้เลยนะ ของคริสต้มไป สี่สิบห้า นาทีครับ ตักไก่ขึ้นมาลองเช็คดูนะครับ ใช้ช้อนกดๆดูว่าเปื่อยตามที่เราต้องการหรือยัง ถ้ายังก็ต้มต่อ ถ้าได้แล้วเราก็ไปเตรียมอร่อยกันครับ เราจะมาปรุงรสเปรี้ยวเค็มเผ็ดกันในชามนะครับ เริ่มด้วยน้ำตาลมะพร้าวนิดนึงครับ เขาจะช่วยดึงเอาความเปรี้ยวกับความเค็มมาเจอกันตรงกลางแบบละมุนละมุนนะครับ น้ำมะนาวครับ น้ำปลาครับ ชูรสครับ ใครไม่ชอบผ่านได้นะครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ น้ำตาลชูรสละลายให้หมด ตามด้วยพริกขี้หนูสวนบุบลงไปครับ ตักซุปเปอร์ลงชามได้เลยนะครับ คลุกเคล้าให้รสชาติทั่วถึงนะครับ เติมผักชีจีน ผักชีฝรั่งลงไปครับ พริกแห้งทอดนิดนึงเนาะ เหมือนเป็นลูกโดด เผื่อใครอยากได้ความเผ็ดแบบหอมๆ ก็สามารถใช้ช้อนขยี้ขยี้ทานได้เลยนะครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะครับ เราชอบกินซุปเปอร์ขาไก่ของเราอ่ะกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวนุ่มๆนะครับ วิธีการกินของเราก็เอาน้ำต้มราดลงไปบนไข่เจียวแล้วทานนะครับ ตามด้วยตีนไก่เปื่อยๆลงไป อร่อยฟินมากบอกเลย ข้าวหมดหม้อไม่รู้ตัวแน่นอน ทำง่ายกินอร่อยแบบนี้ต้องทำแล้วนะครับ ใครยังไม่กดติดตามกดกระดิ่ง อย่าลืมกดให้กันด้วยนะ กดแล้วมีเพื่อนแชร์เพื่อน มีแฟนแชร์แฟน แล้วมากินตีนไก่เปื่อยๆนุ่มๆแซ่บๆไปด้วยกันครับ Enjoy นะครับ บ๊ายบาย